สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันที่ 2 กรกฎาคม 2564 นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100 แล้วก็มีการทดนะคะ นักเรียนดูตามภาพสไลด์ไปเรื่อยๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ตั้งใจฟังนะคะครูจะอธิบายให้ฟังว่า แก้วมีปากกา 27 ด้าม ก้อยมีปากกา 8 ด้าม แก้วและก้อยมีปากการวมกันกี่ด้าม ถ้าเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ เราจะแสดงการบวกได้ดังนี้นะคะ ดู จำนวน 27 2 อยู่ในหลัก 10 7 อยู่ในหลักหน่วย บวกด้วย 8 นักเรียนดูภาพทางซ้ายมือก่อนนะคะ บวกด้วย 8 ทีนี้ในหลักหน่วยก็คือมี 7 กับ 8 ใช่ไหมคะ 7 หน่วยกับ 8 หน่วย เพราะคุณครูบอกแล้วว่าถ้าเราบวกเราต้องบวกจากหลักหน่วยไปยังหลัก 10 ในรูปทางซ้ายมือของนักเรียนนะคะ เอา 7 หน่วยบวกกับ 8 หน่วย ก็จะได้เท่าไหร่คะ 15 15 5 อยู่ในหลักหน่วย ก็ใส่ 5 ในหลักหน่วยแล้วทด 10 หรือทด 1 ไว้ในหลัก 10 บนเลข 2 นะคะ เมื่อเราได้หลักหน่วยเรียบร้อยแล้ว นักเรียนมาดูทางขวามือของนักเรียน เราจะมาบวกในหลัก 10 เหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้เราบวกในหลักหน่วย 7 บวก 8 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 หลัก 10 2 10 บวกกับที่ทดอีก 1 10 ก็ได้เท่ากับ 30 เราก็ใส่ 3 ในช่องหลัก 10 นะคะ ในช่องหลัก 10 นะคะ นักเรียนดูนะคะ การบวกในหลักหน่วย 7 หน่วยบวกกับ 8 หน่วยได้ 15 15 หน่วยจัดกลุ่มละครบ 10 ได้ 1 10 กับ 5 หน่วยในหลักหน่วยและทด 1 10 ไปยังหลัก 10 เขียน 1 ในหลัก 10 นะคะ เหมือนกันนะคะ ขั้นที่ 2 การบวกในหลัก 10 2 10 กับจำนวนที่ทดมาอีก 1 10 เราก็ได้ 30 เราก็เขียนเลข 3 ในหลัก 10 ดังนั้น 27 บวก 8 ก็ได้เท่ากับ 35 นี่เรามาพิจารณาการบวกโดยใช้ความสัมพันธ์จำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะ นักเรียนได้เรียนมาแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ แบบส่วนย่อยและส่วนรวม 27 เท่ากับ 25 บวก 2 27 บวก 8 ก็เท่ากับ 25 บวก 2 บวก 8 นะคะ ก็เท่ากับเราก็ดึงอะไรลงมาคะ 25 แล้วเอา 2 ไปบวก 8 เท่ากับ 10 ดังนั้น 25 บวก 10 ก็ได้เท่ากับ 15 นะคะ ต่อมา มาดูนะคะ การหาผลบวกของ 19 กับ 45 เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ดังนี้จำนวน 19 บวกด้วย 15 เท่า 45 เท่ากับเท่าไหร่ มีช่องสี่เหลี่ยมเรียบร้อยนะคะ เอามาดู ครั้งที่ 1 เราบวกในหลักหน่วยก่อน คือจำนวน 9 หน่วยบวกกับ 5 หน่วย ก็ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 นะ เราบวกหลักหน่วย เมื่อบวกหลักหน่วยเสร็จแล้วมาบวกในหลัก 10 นะคะ ในหลัก 10 1 บวก 4 ได้เท่ากับ 5 อีกที่ทดไว้ 1 ก็เป็น 6 ดังนั้น 19 บวก 45 ก็ได้เท่ากับ 64 เราก็มาพิจารณาการบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของแบบส่วนย่อยและส่วนรวม 19 บวก 45 เอา 19 ออกมาก่อน 19 วางเอาไว้บวกด้วย 45 นะคะ ก็บวกด้วย 1 บวกด้วย 44 นะคะ จาก 45 ดึงออกมา 1 ก่อน ก็บวกด้วย 44 เท่ากับ 19 บวก 1 เท่ากับ 20 แล้วไปบวก 44 ก็ได้เท่ากับ 64 เหมือนกันใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูการบวกจำนวนนับ 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100 มีการทดโดยทดจากหลักหน่วยไปยังหลัก 10 เมื่อผลบวกของจำนวนในหลักหน่วยเป็นจำนวน 2 หลักหรือใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม เพื่อให้จำนวน 2 จำนวนบวกกันได้ 10 แล้วบวกโดยวิธีบวกจำนวนที่ไม่มีการทดนะคะ นี่เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด นักเรียนดู การหาผลบวกนะคะ การหาผลบวก นักเรียนดูข้อที่ 1 การหาผลบวก เดี๋ยวนะคะ คุณครูขีดเส้นใต้ก่อน โทษ การหาผลบวก คุณครูบอกทุกครั้งใช่ไหมคะว่า ถ้านักเรียนมีตัวตั้งและตัวบวก ใต้ตัวบวกเราจะต้องขีดเส้นใต้กี่เส้นคะ 1 เส้น แล้วผลบวกที่ได้เราจะขีดเส้นใต้ 2 เส้นใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูนะคะ หลักหน่วย 7 หน่วยบวก 5 หน่วยก็ได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ นักเรียนลองทำเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ฟัง 7 หน่วยบวก 5 หน่วยเท่ากับ 12 เราก็ใส่อะไรคะ ใส่ 2 ทดไว้ 1 ในหลัก 10 3 ในหลัก 10 30 บวก 1 10 ก็ได้เท่ากับ 40นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ให้ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ ขีดเส้นใต้ที่ผลบวกนะคะ ผลบวกเราจะขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ ต่อมา ดูต่อมานะคะ ข้อ2 42บวก91 42บวก9 9บวก2ในหลักหน่วยก็ได้เท่ากับ นักเรียนลองบวกดูก่อนว่าจะได้เหมือนกับคุณครูไหมนะคะ42บวก9 9บวก2ก็เท่ากับ11ใส่1ทด1 4บวก1ก็ได้เท่ากับ5นักเรียนได้เหมือนคุณครูไหมคะ นะคะ ต่อไป ข้อที่3นะคะ ข้อที่3ขีดเส้นใต้ก่อนนะคะ ใต้ผลบวกก่อนให้เราขีด1เส้น แล้วเมื่อได้ผลบวก เราก็ขีดเส้นใต้2เส้นใช่ไหมคะ อย่าลืมนะทุกครั้งนะคะ จะต้องขีดเส้นใต้นะคะ เดี๋ยวคุณครูขีดไว้ก่อน ทีนี้นักเรียนลองบวกดู ว่าจะได้เหมือนกับที่คุณครูบวกไหมนะคะ8บวก6เท่ากับ14ใส่4นะคะ ทด1 6บวก1ได้7กับอีกที่ทดไว้1เป็น8ข้อ4 9บวก3ได้เท่ากับ12ทดไว้1 6บวก2ได้เท่ากับ8กับที่ทดไว้1อีกเป็น9นะคะ ต่อไป มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่5ขีดเส้นใต้ใต้ตัวบวกก่อนนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ที่ผลบวก ดูนะคะ9บวก3ได้เท่ากับถูกต้อง12เหมือนกัน ทดไว้1 7บวก1ได้8กับที่ทดไว้1ก็เป็น9ต่อมาข้อ6 3บวก7ได้เท่ากับ10ใส่0ทด1 5บวก3ได้เท่ากับ8กับอีกที่ทดไว้1ก็เป็น9นะคะ สักครู่นะคะ ขีดเส้นใต้ผลบวกก่อน ทุกครั้งนะคะนักเรียนจะต้องขีดเส้นใต้ที่ใต้ผลบวกด้วยนะคะส่วนมากนักเรียนชอบลืมนะถ้าไม่ขีดเส้นใต้ก็ที่ตัวบวกก็ผลบวกนะคะนักเรียนดู ข้อที่7 9บวก7ได้เท่ากับ16ใส่6โทษ เท่ากับ16ใส่6ทด1 4บวก4ได้เท่ากับ8ที่ทดไว้1ก็เป็น9ต่อมาข้อ8 9บวก4ก็เท่ากับ13ใส่3ทด1 4บวก3ได้7กับที่ทดไว้1เป็น8นักเรียนอย่าลืมนะอย่าลืมตัวทดนะส่วนมากที่นักเรียนจะผิดก็เพราะนักเรียนลืมใส่ตัวทดนะคะ ลืมใส่ตัวทดนะคะเพราะฉะนั้นดังนั้นนะคะให้นักเรียนการบวกจำนวนนับ2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน100มีการทดจากหลักหน่วยไปยังหลัก10เมื่อผลบวกของจำนวนในหลักหน่วยเป็นจำนวน2หลักนะคะทีนี้เรามาดู นะ การบวก ที่มีการทดนักเรียนทำได้แล้วนะคะเข้าใจนะคะทีนี้เรามาดูการสลับที่ของการบวก มาดูการสลับที่ของการบวกนั้น จำนวนนับ2จำนวนอย่างเช่น11บวก12เท่ากับ11บวก22เท่ากับ22บวก11นะคะ38บวก15เท่ากับ15บวก38การบวกจำนวน2จำนวนใดๆสามารถสลับที่จำนวนทั้งสองโดยที่ผลบวกยังคงเดิมนักเรียนมาดู11บวก22ก็ได้เท่าไหร่คะ33ทีนี้22บวก11ก็ได้เท่ากับ33เราเพียงแต่ว่าทางซ้ายมือของนักเรียนตัวตั้งคือ11ตัวบวกคือ22แต่พอมาทางขวามือของนักเรียนเราสลับที่เอาจำนวน22ที่เป็นตัวบวกมาเป็นตัวตั้งแล้วเอาจำนวน11ซึ่งเป็นตัวตั้งใน ทางซ้ายมือมาเป็นตัวบวกในทางขวามือแต่ผลที่ออกมาก็คือทำไมคะ ได้ผลบวกเท่ากันนะคะได้ผลบวกเท่ากัน นี่ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือเรียนหน้า63ในแนวตั้งทำข้อ1ถึงข้อ10โดยเขียนวันที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะทำตามตัวอย่างเลยนะคะที่คุณครูให้ไว้นะคะทำตามตัวอย่างเลยนะคะทำแค่ข้อ1ถึงข้อ10นะคะข้อ1ถึงข้อ10ทีนี้ เมื่อทำในสมุดเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า26จุดประสงค์ที่ 2.3 ข้อ1ถึงข้อ9และหน้าที่ 7 แค่นั้นนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนทำได้นะคะ แล้วก็คิดเองนะคะ คิดเองทำเองนะคะ ในเวลาสอบนักเรียนจะได้ เป็นนะคะ ให้คิดเองทำเองนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียน